วิเคราะห์ปมวัยเด็กและบุคลิกภาพที่บิดเบี้ยวของบอสมาคุยกันทำไมเรื่องนี้ถึงสุ่มเสี่ยงนัก ทุกคนคงได้ยินข่าวการจับกุมผู้ต้องหาชื่อดังในช่วงที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเร็วๆนี้หมอไปเจอบทความหนึ่งบนโลกโซเชียล มีการวิเคราะห์บุคลิกภาพของผู้ต้องหาระดับบอสอย่างละเอียด ชี้ว่าบุคลิกภาพของเขาน่าจะมีความผิดปกติแบบใด แถมยังโยงไปถึงปมในวัยเด็กที่อาจเชื่อมโยงกับการทำผิดในปัจจุบัน และไม่จบแค่นั้นยังมีการคาดการณ์พฤติกรรมในอนาคตของเขาอีกด้วย บอกตามตรงนะครับส่วนตัวแล้ว หมอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แม้ว่าบทความนั้นจะมีความน่าสนใจ แต่การวิเคราะห์บุคลิกภาพของคนที่ยังมีชีวิตแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่ยังเกี่ยวโยงกับจริยธรรมทางการแพทย์ที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่เราต้องระวังให้มากด้วย จริงอยู่ที่พฤติกรรมต่างๆ ในข่าวที่เราได้เสพกันนั้น มีความชัดเจนของพฤติกรรมมากอยู่ แถมข่าวก็โหมกระหน่ำย้ำทุกชั่วโมง พฤติกรรมที่รายงานออกมาก็ดูเหมือนจะมีมูล แต่อย่าลืมนะครับว่าจนกว่าศาลจะตัดสิน ทุกคนยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ดังนั้นการวิจารณ์หรือด่วนสรุปในที่สาธารณะอาจทำให้เกิดความเสียหายที่ไม่ยุติธรรมกับบุคคลนั้นได้ หรือต่อให้คนเหล่านั้นจะมีความผิดจริง มีคดีที่ต้องถูกลงโทษจริง ๆ แต่พวกเขาก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องในเรื่องชื่อเสียงตามกฎหมายเช่นกัน คิดดูนะครับถ้าเราไปโพสต์ในที่สาธารณะว่า คนคนหนึ่งมีปัญหาทางบุคลิกภาพ เช่นเป็นไซโคพาธหรือมีบุคลิกภาพผิดปกติชนิดต่อต้านสังคม โดยไม่มีหลักฐานจากผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าตัว อาจถือเป็นการแสดงความคิดเห็นเกินขอบเขต การกระทำนี้อาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทและสุ่มเสี่ยงมากๆ ต่อความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เคยสังเกตไหมครับว่าเราแทบไม่เคยเห็นจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาออกมาวิเคราะห์บุคลิกภาพของใครในที่สาธารณะเลย ทั้งที่หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะเห็นคนที่น่าหมั่นไส้ หรือมีลักษณะที่เด่นชัดมากๆ เหมือนเดินออกมาจากตำราจิตเวชเลยก็ตาม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาขาดข้อมูลหรือความสามารถหรอกครับ แต่เพราะการกระทำนี้มันขัดต่อจริยธรรมทางการแพทย์อย่างรุนแรง จึงไม่สามารถทำได้ การวินิจฉัยบุคลิกภาพเช่นบุคลิกภาพต่อต้านสังคม ไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้จากการคาดเดา หรือเชื่อมโยงข้อมูลในเน็ต มันต้องผ่านการสัมภาษณ์เชิงลึก เก็บข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และต้องได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรง พูดง่ายๆ ก็คือการใช้ข้อมูลผิวเผินมาวิเคราะห์คน มันทั้งไม่รอบคอบและไม่เป็นธรรมเลยครับ หรือถ้าลองคิดต่อไปไกลๆเลยว่า ถ้าคนคนนั้นเขามีความผิดปกติแบบที่คาดไว้จริงๆ หมอก็ไม่เห็นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นอกจากเพิ่มความเสียหายและความเจ็บปวดให้มากขึ้นจากการตัดสินและตีตรา แล้วเราควรวิจารณ์ในโซเชียลได้แค่ไหน นี่คือคำแนะนำง่ายๆครับ หนึ่ง อย่าตีตรา หลีกเลี่ยงการระบุว่าบุคคลมีปัญหาทางบุคลิกภาพหรือจิตเวชหากไม่มีหลักฐานจากผู้เชี่ยวชาญ สอง ใช้คำพูดอย่างรอบคอบ แสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์ ไม่สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของใคร สาม เคารพความเป็นส่วนตัว อย่าเผยแพร่ข้อมูลที่อาจละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น สุดท้ายนี้โลกออนไลน์เป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนต้องระวัง ไม่ใช่แค่เรื่องที่โพสต์ แต่ยังรวมถึงผลกระทบที่ตามมาอีกด้วย